สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ สาวลาวสิพามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันเนี้ย หรือว่าเฝอนั่นเองจ้า เฮ็ดเอง แล้วกะหากะแล้วจ้าพี่น้อง มาๆ กินนำกันแซ่บๆ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มากินก๋วยเตี๋ยวนำสาวลาวเด้อจ้าเด้อ ทุกผู้ทุกคนจ้า มื้อนี้มาจนบ่ายเนาะพี่น้อง กว่าจะเฮ็ดเวียกแล้ว นี่จ้ะ เครื่องแน่นๆ จ้ะ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินเองเด้อมื้อนี้เด้อจ้า มาๆ ค่ะ แซ่บๆ เด้อค่ะเด้อ เป็นจั่งใด <laughs> ปากสาวลาวแดงปัดเลย แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง มาเด้อทุกคนทุกคนเด้อ เดี๋ยวจะบอก น่องไก่นำพี่น้อง มีทั้งหมู มีทั้งไก่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มาเด้อ ไผยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวกัน กินเฝอพี่น้องเอ้ย ปากสาวลาว <laughs> ทาลิปแตก ลิปแดงมากเลย มื้อนี้มาเดี่ยวจ้ะ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย หน้าตาบ่เป็นตาเอาเลย มื้อนี้บ่ได้มีผักเด้อพี่น้องเด้อ พอดีสาวลาวปรุงมาเรียบร้อยแล้ว ใส่ผักใส่หยังเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ขาไก่ขาวจั๊วะเลย อู้ นี่จ้ะ นี่ดูกหมูนะจ๊ะ เล้งอะเนาะ เขาเอิ้นว่าเล้งเนาะเนี่ย เผ็ดเด้ เผ็ดเด้พี่น้อง <laughs> กินผู้เดียว เผ็ด เผ็ด เผ็ดพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดเองเด้อพี่น้อง เอ้า แม่นไผหมู่คู่ที่ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยง มากินข้าวกับสาวลาวเด้อ มากินเฝอกับสาวลาวเด้อจ้าเด้อ แซ่บแซ่บ เฮ็ดเองจ้ะ ตอนเฮ็ดยุ่งๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง กินแล้วแล้วก็สิรีดผ้าจ้าพี่น้อง กินแล้วเรียบร้อยรีดผ้า ถูบ้าน ยังบ่ทันได้แล้วหยังเลย เส้นจีจ้ะ เปรี้ยวแฮง ใส่บักนาวหลายๆ มีหมู มีกระดูกหมู มีไก่นำพี่น้อง แล้วก็มีหมึกนำ ลูกชิ้น เส้นจี เขาเอิ้นว่าหมากไข่หลังหมูเนาะ เผ็ด ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย มาๆ พี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปแฮนกระดูกต่อพี่น้อง ถ่ายนานหลายย่านพี่น้องเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สาวลาวต้องลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะไปกินต่อกระดูกไก่ แต่อันนี้เอาไว้ให้ตัวเล็กมันกิน แต่ว่าน่องไก่เนี่ยจะกินต่อพี่น้อง เห็นบ่ ขอโทษขออภัย สำหรับคลิปนี้สาวลาวต้องขอขอบคุณญาติพี่น้องที่เข้ามาเบิงเด้อ เพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกคนเด้อ ที่เข้ามาเบิงสาวลาว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวแน่จ้า สำหรับคลิปนี้สาวลาวต้องลาไปก่อนนะคะ สบายดี